เอาละนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า กาโค่กันนะครับผมนะ ก็ปะ เราไปในเกมกันเลยดีกว่าครับผมนะ มาลืมอย่างแรกเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมนะ มาฮะวันนี้ รีวิวกาโคแบบไม่อีโว นะครับผมนะ ปะ มาดูซิว่าเจ้าตัวนี้นั้นจะเป็นยังไงและนี่นะครับผมนะเป็น ตัวแบบ เป็นเหมือนเป็นเอฟเฟกต์ตัวละครนะครับผมจะเป็นใส่ชุดแบบนี้แล้วก็เดิน ถ้าเดินมันดูน่าเกลียดจัง นะครับผมนะวางฮะชึบนี่ตีเป็นทางตรงแถมระยะนี่ใช่เล่นนะเปิดเอฟเฟกต์หน่อย ดูสิระยะ เฮ้ยใช้ได้อยู่ ถือว่าพอใช้ได้นะครับผมนะสำหรับท่าโจมตีท่าแรกนะ ก็ถือว่าสวยอยู่แหละอะ มาฟาร์มตังต่อนะครับผมตอนนี้นะ ฟาร์มตังก่อนฟาร์มตังก่อน นี่นะครับท่าโจมตีท่าแรกนะดูท่าโจมตีไปก่อนก็ได้ เหมือนพุ่งเอาหน้าไปชนเลยมากกว่านะครับท่าโจมตีนะ อ่าฮะ มา อัพบ้านต่อ ตัวบินมาละ ก็เป็นตัวที่ตีฮิตเดียวนะครับผมนะใช่นะ อ่ะดูใหม่ก็ได้เดี๋ยว อ้าวไปพุ่งตัวนั้นอีกไม่เป็นไรแต่ผมว่าฮิตเดียวแหละ ฮิตเดียวฮะ ชัดเจนนะครับผมนะฮิตเดียวนะครับผม เดี๋ยวเวฟหน้าเริ่มไอ้นี่แล้วเริ่มรีวิวแล้ว เวฟนี้ฟาร์มต่อไปก่อน ตีฮิตเดียวนะครับท่านี้นะ มา เอาละมาครับผมนะมาเดี๋ยวเราจะอัพมาเลยกันดีกว่าครับผมนะปะ อัพจาก0ไป1นะครับผมนะใช้ตังอยู่ที่ 2,250 ครับ damage จาก259ก็เป็น518 518 cooldown จาก 7.8 เหลือ 7.4 ครับผมนะระยะเพิ่มมานิดเดียวเท่านั้นป่ะ อัพต่อครับผมนะจาก1ไป2นะครับผมนะ damage จาก518กลายเป็น933ครับผม cooldown ไม่เปลี่ยนระยะเพิ่มมาอีกนิดนึง อัพต่อครับผมนะ damage จาก อัพต่อนะผมใช้ตังอัพ 3,250 มีเปลี่ยนท่าโจมตีด้วยนะครับผมนะ damage จาก933เป็น 1,556 cooldown ลดมานิดนึงครับกับระยะที่เพิ่มมาอีกนิดนึง เป็นการ เหมือนหลายฮิตนะ ฮิตเดียวแต่ถ้าให้ผมทายมันดูเหมือนหลายฮิตแต่มันก็ตีฮิตเดียว ถูกต้องไหม อ่ะดู ผมว่าฮิตเดียวนะท่านี้ลองเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวโล่ก็ได้ ตัวไฟมีไหม อ่ะดูอย่างนี้ก็ได้นี่นี่โล่นะโล่นะลดไป1ครับผมนะ ชัดเจนแล้วอ่ะถ้างั้นเราอัพต่อเลยดีกว่าฮะเอาละฮะอัพต่อผมนะจาก3ไป4ฮะ damage จาก 1,556 กลายเป็น 1,815 cooldown ไม่เปลี่ยนระยะเพิ่มมาอีกนิดนึง มาผมนะนี่ฮะแล้วก็ท่านี้ฮะเปลี่ยนท่าโจมตีอีกแล้วผมนะอัพจาก4ไป5นะเป็น อะไรสักอย่างนึงครับผมนะ is train is trade อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ใครอ่านถูกก็บอกผมด้วยนะครับผมนะก็เพิ่ม damage นะผมจาก 1,815 กลายเป็น 2,334 cooldown ลดลงมานิดนึงระยะก็เพิ่มมาอีกนิดเดียวป่ะ อ๋อเปลี่ยนเป็นผลึกน้ำแข็งมีขึ้นมาด้วย โอเคครับผมงั้นอัพต่อเลยฮะอัพจาก5ไป6ครับ damage 2,334 damage แล้วก็เพิ่ม damage กลายเป็น 2,852 ครับ cooldown จาก 6.4 เหลือ 5.9 ระยะเพิ่มมานิดเดียว อัพต่อผมจาก 6.7 ครับ damage จาก 2,852 กลายเป็น 3,267 นะครับผม cooldown ก็เท่าเดิมครับระยะเพิ่มมาอีก 2 ประมาณเกือบ 2 เลยครับผมนะระยะนะเพิ่มมาเยอะอยู่ ก็นี่ครับ damage เป็น final แล้วนะครับผม 3,000 กว่าถือว่าเยอะอยู่นะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปรีวิววันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย